5 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่งเพิ่งมาถึง เพิ่งมาถึงหลานกับยาย สิถ่ายคลิปยามเช้าให้เบิ่ง 5 โมงครึ่ง นกน้อย นกน้อยมาอยู่หั่นหนาวหลาย แก๊บแก๊บ บ้า 5 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่งมาหองมาฮอดร้าน ถ่ายคลิปกลางเว็นให้เบิ่งก่อน ถ่ายคลิป พ่อตู้อันอินเดียอันปิดร้านบ่หำ คือบ่เห็น
โอ้ย
เอ้า มันได้บ่เปิดได้ล่ะ บ่เห็นไฟแดงเลยล่ะ เออ อีนางแหม่มก็มาทำคิ้วให้ลูกค้าแต่เช้า ทำคิ้วให้ลูกค้าแต่เช้า อันยายกับหลานก็เลยหองก็มาฮอด ก็เลยอยากถ่ายอันยามมื้อเว็นให้หมู่เบิ่ง ให้หมู่ใดว่าสิเอา สิให้ <laughs> ส่งให้ ตาอินเดียเปิดร้านอยู่บ่ ตาอินเดีย เออ นั่นละ แค่นี้ละ